เกมนี้เราจะได้สวมบทบาทเป็น Synthetic ผู้ถูกจองจำที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดเพื่อค้นหาความจริงที่ถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังโลกสำหรับจุดเด่นจะได้พบกับอาวุธและระบบ Augment ที่หลากหลาย เพื่อใช้ในการปรับแต่งตัวละครหรือ build ในแต่ละรอบนอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบการค้าขายและสร้างพันธมิตรเพื่อช่วยให้การผจญภัยง่ายยิ่งขึ้น ReBlade: The Death Spiral ซึ่งเป็นเกมแนว Cyberpunk Action Roguelike ตัวใหม่ล่าสุดที่จะมาลงให้กับเครื่อง พี ซี ผ่านระบบ Steam